จริงๆแล้วก็พื้นๆนะไม่ได้เด่นอ่ะก็โตขึ้นมาเนี่ยผมก็เพิ่งมารู้จักกิตติรัตน์เนี่ยตอนเป็นรองผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่เคยเห็นฝีมือโตมาก็แบบพื้นๆนะแต่ว่าถามทำหน้าที่ได้ไหมเขาก็ทำได้แต่ว่าเขาจะทำได้ขนาดไหนเนี่ย
ข่าววงการสีกากี กลับมาคึกคักอีกครั้ง เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า มั่นใจบิ๊กโจ๊กชนะคดี ได้กลับมา 100% โดยยืนยันหนักแน่น โอกาสที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลจะชนะศึกสีกากีมีสูง และเชื่อว่าบิ๊กโจ๊กโดนรวมหัวสกัดให้พ้นเก้าอี้ผบ.ตร.ทำให้หลายคนให้ความสนใจว่าเส้นทางหลังความขัดแย้งจะเดินไปในทิศทางไหนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เชื่อว่าเป็นการรวมหัวสกัดบิ๊กโจ๊กเพราะหากบิ๊กโจ๊กได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องอยู่ยาวถึง 7 ปีทำให้พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายรวมถึงคนอื่นๆก็จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.และหมดสิทธิ์ลุ้นทันทีแต่เมื่อบิ๊กโจ๊กพ้นทางไปแล้วก็จะมีคนอื่นๆสลับกันขึ้นมาดำรงตำแหน่งผบ.ตร.ได้ซึ่งเป็นการรวมหัวกันโดยการสะกิดแผลด้วยคดีต่างๆตามที่กำลังเป็นข่าวดังในช่วงที่ผ่านมาซึ่งขณะที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลกับบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลถูกส่งตัวไปช่วยราชการที่ทำเนียบรัฐบาลจึงแต่งตั้งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์รักษาราชการแทนหากมีการสอบสวนเสร็จสิ้นก็จะส่งบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กกลับมาแน่นอนว่าบิ๊กโจ๊กจะได้เป็นเบอร์หนึ่งที่นั่งเก้าอี้ผบ.ตร.คนใหม่หากถึงช่วงเดือนกันยายนที่จะแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทางด้านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ดำรงตำแหน่งต่อหรือไม่จึงออกมากล่าวว่าต้องตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีบิ๊กโจ๊กก่อนทว่า 15 วันต่อมาตรงกับวันที่ 18 เมษายน ปี 2567 ก็มีการกลับลำตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อให้นำบิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนพอบิ๊กโจ๊กออกจากราชการแล้วพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ก็จะได้ประโยชน์เพราะจะกลายเป็นนายตำรวจที่มีอาวุโสอันดับหนึ่งไปโดยปริยายทำให้ประเด็นวงการสีกากีปะทุขึ้นมาอีกครั้งมีการวิเคราะห์กันดูเด็ดเผ็ดร้อนอย่างมากเมื่ออดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมือฉมังที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทออกมาพูดถึงบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติป้ายแดงที่เพิ่งรับตำแหน่งมาหมาดๆงานนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีคำแนะนำดีๆฝากไปถึงบิ๊กต่ายหลายข้อไม่น้อยเริ่มต้นจากการที่ขอให้บิ๊กต่ายสร้างความรักความสามัคคีดำเนินการต่างๆให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายเพราะอีกไม่กี่วัน จะมีการแต่งตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นอำนาจของบิ๊กต่ายที่จะเป็นคนนำเสนอต่อคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.จึงขอให้ยึดมั่นในกฎกติกาและรักษาความเป็นธรรมไว้อย่าไปอยู่ใต้อำนาจนักการเมืองมากนักซึ่งอย่างรอบที่แล้วที่แต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลมันถือเป็นการตอบแทนบุญคุณกันปัญหามันเลยเกิดเพราะบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เติบโตบนเส้นทางสีกากีมาได้ด้วยเส้นสายทางการเมืองเมื่อมีการแต่งตั้งผู้ช่วยและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติการเมืองก็จะเข้ามาแทรกแซงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าคุณไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็นเพราะผมเคยเป็นมาก่อนโผตำรวจส่งมาเป็นปึกๆซึ่งสมัยก่อนต้องแบ่งกันฝ่ายการเมืองเอาไปครึ่งหนึ่งส่วนฝ่ายตำรวจเอาไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นตำรวจครึ่งหนึ่งที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งระดับสูงได้เพราะนักการเมืองหนุนหลังตำรวจพวกนี้จึงต้องไปรับใช้นักการเมืองโดยไม่ได้สนใจงานและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นต้องคุยกับนายกว่าอย่าแทรกแซงวงการสีกากีให้มากนักเลยให้ตำรวจเป็นอิสระให้ได้บริหารงานกันเองบ้างเพราะเขารู้จักตำรวจดีกว่าการเมืองเมื่อพูดถึงบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวแบบตรงไปตรงมาว่าจุดเด่นของบิ๊กต่ายพื้นฐานความเก่งเป็นคนพื้นๆไม่ได้โดดเด่นอะไรโตขึ้นมาผมก็เพิ่งมารู้จักเขาตอนที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งๆที่ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาก่อนแต่ไม่เคยรู้จักเขาเลยและไม่เคยเห็นฝีมือแต่ถ้าถามว่าทำหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้หรือไม่เขาก็ทำได้แต่เขาจะทำได้ดีขนาดไหนแค่นั้นเองอย่างผมเคยเป็นผบ.ตร.มาก่อนก็รู้หมดว่าการเมืองเข้าแทรกแซงยังไงคนที่ให้เกียรติข้าราชการที่สุดในบรรดานายกรัฐมนตรีคือท่านสุรยุทธ์จุลานนท์ที่ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวเลยมีแต่สนับสนุนช่วยเหลือเพราะท่านไม่ใช่นักการเมืองท่านเป็นองคมนตรีแล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนเรื่องกฎหมายมันเป็นประเด็นที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กไปฟ้องปปช.ว่าบิ๊กต่ายเซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งมันมีปัญหาแน่นอนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้กระบวนการกฎหมายมันต้องใช้เวลาอีกนานซึ่งเรื่องนี้ผมเองกับท่านอัยการปรเมศหรืออาจารย์ด้านกฎหมายของธรรมศาสตร์และคุณวิษณุเครืองามจะมีความเห็นตรงกันว่าบิ๊กต่ายผิดส่วนคนอื่นจะเห็นยังไง ก็เรื่องของเขา เราไม่ว่าเขา แต่เราผ่านโลกมาเยอะ เรื่องต่างๆเหล่านี้ นอกจากผ่านโลกแล้ว แถมยังโดนกับตัว และเรียนรู้มาหมดแล้ว ถ้าถามว่าในอนาคต บิ๊กต่ายเกิดปัญหาขึ้นมา มันมีโอกาสจะถูกเด้ง เหมือนบิ๊กต่อหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่า มีแน่นอน แม้แต่ตอนนี้ ก็ยังสามารถฟ้องบิ๊กต่าย ที่ศาลอาญาทุจริตได้ ซึ่งใช้เวลาไม่นาน ที่ศาลจะไต่สวน แล้วชี้ว่าคดีมีมูลหรือไม่ หรือเรื่องที่ออกคำสั่งโดยมิชอบ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ยังยืนยันว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะตอนที่บิ๊กต่ายออกคำสั่ง บิ๊กโจ๊กเขาช่วยราชการอยู่สำนักนายกรัฐมนตรี เขาไม่ได้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของบิ๊กต่าย แล้วไปออกคำสั่งได้ยังไง แต่ถ้าคุณไปขอตัวมา ให้นายกส่งตัวมาก่อน แล้วค่อยออกคำสั่ง แบบนี้ถึงเรียกว่าออกคำสั่งโดยชอบ ส่วนคณะกรรมการสอบสวน ถ้าเขากล้าหาญ เขาก็ต้องดูว่าคำสั่งดังกล่าว ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ถ้าไม่ชอบก็ต้องทักท้วงผบ.ตร.ได้ทันที แต่พวกนี้อยู่ในระบบ จะไม่กล้าหรอก เขาสอบสวนมาก็สอบสวนไปตามนั้น ส่วนเรื่องที่พี่น้องประชาชนถามมาว่า บิ๊กโจ๊ก มีโอกาสจะกลับมารับราชการได้อีกครั้งหรือไม่ โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เชื่อว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสชนะสูง ซึ่งยกตัวอย่างเทียบเคียงในสมัยที่ตนเองเป็นผบ.ตร.ที่มีนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เคยมีประสบการณ์และโดนเล่นงานมาก่อน โดยนายสมัครต้องการตำแหน่งของตน จึงให้ตำรวจที่โดนตนสั่งให้ไล่ออกจากราชการมาร้องเรียนในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2551 วันต่อมานายสมัครก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และในวันเดียวกันก็มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีให้ไปช่วยราชการ ถัดมาอีก1 เดือน ก็มีคำสั่งให้ตนออกจากราชการไว้ก่อน จากนั้นก็มีการเสนอปลดเกล้าทันที ซึ่งในสมัยนั้นตามกฎหมายกำหนด หากต้องการร้องเรียน ต้องมีการอุทธรณ์ต่อกตร.ซึ่งมีนายสมัครเป็นประธาน โดยกตร.จะส่งต่อไปยังอนุวินัยให้พิจารณา นายสมัครก็ระบุว่าคำสั่งถูกต้องแล้ว จากนั้นก็จบ ตนจึงต้องไปฟ้องศาลปกครองกลาง และศาลปกครองสูงสุดต่อไป จนตนเองชนะ ใช้เวลาสู้คดีถึง 3 ปี ได้สิทธิ์คืนหมดทุกอย่าง แต่ทว่าเวลานั้น ตนเองเกษียณอายุราชการไปแล้ว ไม่สามารถกลับมาเป็นผบ.ตร.ได้อีก ซึ่งกรณีของบิ๊กโจ๊กก็มีความคล้ายกัน หากบิ๊กโจ๊กโดนกระบวนการแบบเดียวกัน ก็ยังมีเวลาอีก 7 ปี ในการกลับคืนสู่ตำแหน่ง ซึ่งคดีของบิ๊กโจ๊กแตกต่างกันตรงที่นายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี ไม่เคี่ยวเหมือนนายสมัครที่เป็นนักการเมืองเต็มตัว ซึ่งฝ่ายหลังเรียกได้ว่าเคี่ยวลากดิน แถมยังผิดเต็มตัว แล้วก็หนีตายไปก่อน แต่นายเศรษฐายังไม่กล้าเท่าไหร่ และไม่ใช่คำสั่งของนายเศรษฐาด้วย เพราะเป็นคำสั่งของบิ๊กต่าย ที่เซ็นให้ออกจากราชการไว้ก่อน ทำให้โอกาสของบิ๊กโจ๊กยังไงก็ต้องกลับมา จะเร็วหรือช้า ก็ขึ้นอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุด ถ้ามีการคุ้มครองชั่วคราว ก็ต้องกลับมาเป็นรองผบ.ตร.ส่วนตำแหน่งอื่น ก็ค่อยว่ากันอีกที โดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มั่นใจว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับมาได้อย่างแน่นอน จะบอก 100% ก็ยังได้ และให้รอดูการตัดสินของศาลได้เลย ส่วนเหตุที่มั่นใจว่าบิ๊กโจ๊กจะชนะคดีในชั้นศาลนั้น เพราะมาตรา 120 วรรค 4 ตนเองอ่านกฎหมายเป็น และมีประสบการณ์ แม้แต่คำสั่งที่ 177 ที่ออกมาอ้างกฎกตร.ปี 2547 ก็ผิด มันผิดตั้งแต่ต้น ช่วงที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ออกคำสั่งตั้งกรรมการมา จากนั้นก็ไปหานายกรัฐมนตรี ว่าขอให้ส่งตัวบิ๊กโจ๊กกลับมาเพื่อตั้งคณะกรรมการสอบสวน ประเด็นคือบิ๊กโจ๊กถูกเรียกตัวไปช่วยงานที่สำนักนายกรัฐมนตรี ไม่ได้อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แม้จะกินเงินเดือนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตาม ซึ่งความจริงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ไม่ใช่หัวหน้าบิ๊กโจ๊ก ไม่สามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้ ต้องเป็นผู้บังคับบัญชาอย่างนายกรัฐมนตรี กระทรวงทบวงกรม ไม่สามารถยุ่งได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีอำนาจในการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเสียเอง ต้องถามตรงนี้ว่ามีอำนาจหรือไม่ ซึ่งต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน ถ้าสมมติว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ไม่มีอำนาจในการตั้งคณะกรรมการสอบสวน คำสั่งต่างๆก็จะสิ้นสุดไปทันที มติต่างๆก็จะผิดหมด ตามทฤษฎีต้นไม้เป็นพิษ เมื่อต้นไม้เป็นพิษแล้ว กิ่งก้านใบผลก็จะเป็นพิษหมด ส่วนกรณีที่บิ๊กโจ๊กฟ้องร้องนายกรัฐมนตรี และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ถือเป็นเรื่องสิทธิ์ของตัวบิ๊กโจ๊กเอง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ที่จะถอยหลังไม่ได้แล้ว